สวัสดีครับผมเซลปันซูบารุพระราม2นะครับวันนี้นะครับปันก็จะมาแนะนำเทคนิคดีๆนะครับในการดูแลรักษารถซูบารุของเรานะครับการดูแลกรองอากาศในรถของเรานะครับปกติแล้วเนี่ยเราก็จะใช้รถกันทุกวันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้บ่อยๆหนักๆเนี่ยก็ควรดูแลรักษานะครับอาจจะเอาตัวกรองเนี่ยออกมาทำความสะอาดทุกเดือนหรือ2เดือนก็ได้นะครับถ้าเกิดใช้รถเยอะๆแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราใช้ไปอย่างน้อยเนี่ย6เดือนไปแล้วเนี่ยแนะนำให้มาเปลี่ยนที่ศูนย์ซูบารุนะครับแล้วเดี๋ยวปันนะครับจะพาทุกคนไปดูวิธีการนะครับถอดกรองอากาศด้วยตนเองนะครับง่ายๆนะครับไปดูกันขั้นแรกนะครับเราก็เปิดฝากระโปรงก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาแกะตัวกรองนะครับ ตัวกรองที่ใช้แล้วนะครับก็จะมีฝุ่นนะครับ ขั้นแรกเราก็สามารถที่จะถอดไปล้างนะครับหรือว่าเคาะเอาฝุ่นออกนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้ไป อย่างน้อยเนี่ย6เดือนไปแล้วเนี่ยแนะนำให้มาเปลี่ยนที่ศูนย์นะครับเดี๋ยวปันจะใส่ตัวกรองใหม่ให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกรองใหม่นะครับผม วิธีการใส่นะครับก็ให้ดูสัญลักษณ์ครับ จะมีตัวอักษรลูกศรชี้ไปข้างบนนะครับ ก็คือให้ใส่อยู่ด้านบนนะครับตรงนี้นะครับ โอเคครับใส่เข้าไปแล้วก็กดล็อกได้เลยครับ เท่านี้นะครับเราก็จะสามารถเปลี่ยนไส้กรองด้วยตัวเองได้แล้วนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสาธิตการเปลี่ยนไส้กรองด้วยตนเองนะครับไม่ยากใช่ไหมครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปันด้วยนะครับที่เพจซูบารุพระราม2 by ปันปันนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ